สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูมิ้ม
และครูก้อยค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้พยัญชนะไทย
ในกิจกรรมภาษาสนุก
ภาษาสนุก
ครูก้อยคะ ครูก้อยได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ลองฟังดูสิคะครูก้อย
อ๋อ ครูก้อยคิดว่าเป็นเสียงสัตว์ดุร้ายในป่าแห่งนี้แน่ๆเลยค่ะครูมิ้ม
เอ๊ะเด็กๆคะลองช่วยคุณครูคิดสิคะว่าเสียงของอะไร
ครูก้อยนึกออกแล้วครูมิ้ม ต้องเป็นเสียงฝูงลิงในป่าแห่งนี้นั่นเองครูมิ้ม เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่หยุดนิ่ง ลิงมันไม่หยุดนิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมา
แสดงว่าในป่านี้มีลิงอาศัยอยู่แน่ๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พยัญชนะตัวต่อไปคือลอลิง
ลอเอ๋ยลอลิงลอลิงชิงหลักซุกซนยิ่งนักน่ารักจริงๆ
ลิงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีแกนสันหลัง
มีลักษณะคล้ายคน เท้าหน้าและเท้าหลังใช้จับเกาะสิ่งต่างๆได้ดีนะคะเด็กๆ
ลิงมักปีนป่ายเคลื่อนไหวร่างกายได้คล่องแคล่วหากินตามต้นไม้ค่ะ มี3สายพันธุ์คือ
1. คือชนิดหน้าขาวหรือน้ำตาลอ่อนค่ะ
2. ชนิดหน้าดำหรือน้ำตาลไหม้ค่ะ
3. คือลิงแคระคือลิงชิมแปนซีนั่นเองค่ะ
ลิงมีหางคือลิงวอก
ลิงไม่มีหางคือลิงกอริลลานะคะเด็กๆ
พยัญชนะที่ตรงกับภาพลิงคือลอลิง
ลอลิงอ่านออกเสียงว่าลอ
ลอลิงอ่านออกเสียงว่าลอ มาลองเขียนลอลิงกันดูนะคะเด็กๆ ล้อรถ กบกระโดด จรวดขึ้น กบกระโดด เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะสิ่งต่างๆรอบตัวของเราที่มีเสียงพยัญชนะของคำที่ขึ้นต้นด้วยลอลิงมีคำว่าอะไรบ้างคะ
ลอลิงลอ
ลอลิงลอ
ลอลาลอ
ลอลาลอ
ลอลูกโป่งลอ
ลอลูกโป่งลอ วันนี้คุณครูก็มีเพลงลอลิงมาฝากด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านเนื้อเพลงกันก่อนเลยค่ะ
ลิงตัวนั้นมันกระโดดไปมา
ลิงตัวนั้นมันกระโดดไปมา
ส่งเสียงดังกังวานทั่วป่า
ส่งเสียงดังกังวานทั่วป่า
แล้วมันก็ไปแย่งกล้วยเพื่อนมา
แล้วมันก็ไปแย่งกล้วยเพื่อนมา
สุขอุราร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
สุขอุราร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนะคะเด็กๆ
เพลงมา
ลิงตัวนั้นมันกระโดดไปมา ส่งเสียงดังกังวานทั่วป่า แล้วมันก็ไปแย่งกล้วยเพื่อนมา สุขอุราร้องเจียกเจียกเจียก
อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆค่ะ
ลิงตัวนั้นมันกระโดดไปมา ส่งเสียงดังกังวานทั่วป่า แล้วมันก็ไปแย่งกล้วยเพื่อนมา สุขอุราร้องเจียกเจียกเจียก
สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูมิ้มและครูก้อยขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไปครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย